สวัสดีครับพบกันนะครับกับแกะกล่องแค้มป์นะครับ วันนี้เรามีสินค้าชิ้นใหม่มานะครับ ผมดูนี่ครับโอ้ ชิ้นใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันคืออะไรนะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ เป็นทันทันทันเพื่อนๆเห็นป้ายนะครับก็คือ นั่นคือของ Carnival นั่นเองนะครับผมคือ โซฟานะครับผมเก้าอี้โซฟานะครับ อ่านะครับเก้าอี้โซฟาของ Carnival นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นสินค้า แคมปิ้งอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม สำหรับสาย สายพร็อพนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวแกะออกก่อนเนาะ ปึ๊บนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าตัวนี้นะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิโลนะครับผมแล้วก็ตัวเก้าอี้นะครับสามารถรับน้ำหนักได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นสองนะครับถ้าเป็นรุ่นสองอ่ะเขาบอกว่ามันจะมี หูตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมจะมีห่วงตรงนี้เอาไว้สำหรับ ใส่ ออกแกไนซ์ครับผมแล้วก็ห้อยได้นะครับอันนี้เป็นรุ่นสองเนาะนะครับ ก็ ตัวผ้านะครับเป็นผ้าไนล่อนนะครับผม แล้วก็ ส่วนเหล็กนะครับผมอันนี้จะเป็น ส่วนสีดำนี่คือเหล็กนะครับ อ่าก็จะมี ที่วางแขนเป็นไม้ครับผม นี่นะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไม้อะไรนะครับ ความยาวของ ตัวเก้าอี้โซฟานี้นะครับรวม ที่วางเท้า ที่วางแขนด้วยอยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้วนะครับความยาวอยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้วนะครับส่วนความสูงนะครับผม อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า นิ้วครับผมความสูงอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ส่วนตัวเก้าอี้นะครับผม อยู่ที่สูงอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะครับผมก็ประมาณหัวเข่าพอดีนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งดูนะครับ นะครับเราสามารถนั่งสองคนได้นะครับ อีกคนหนึ่งก็ได้นะครับรับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ แน่นหนาเลยทีเดียวนะครับ แต่เวลาไปแคมป์มันอาจจะแอบหนักนิดนึงนะครับ นี่นะครับสำหรับสายพร็อพ Carnival นะครับผม อ่าแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย เวลาพับเก็บก็จะมีหูหิ้วตรงนี้นะครับอ่าสามารถหิ้วได้เนาะ สองอันนะครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อถุงมันมานะครับผมมีอีกหลายเจ้าที่ขายถุงนะครับ แล้วก็อันนี้ในส่วนของ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็น อ่าเป็นพลาสติกนะครับผมพลาสติก นี่นะครับเอาไว้กัน กันลื่นนะครับผมพลาสติกกันลื่น นะครับ ก็ สวยงามทีเดียวนะครับ สีดำสำหรับคุมโทนได้นะครับผม ตรงนี้เป็นสกรีนนะครับ สกรีนคำว่า Carnival นะครับ Carnival Carnival นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีปักผ้าเป็นป้ายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับนี่นะครับ ปักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับ โซฟานะครับผม Carnival Camping Sofa นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ